สวัสดีค่ะราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมเป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันเจ้าชะตาเนี่ยได้ราชาไม้เท้าหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตเติบใหญ่และมั่นคงนะคะ เป็นการเติบโตทางด้านธุรกิจกิจการต่างๆก็ได้นะคะ โดยการต่อยอดตลอดเวลาไม่มีการหยุดเลยนะคะ แล้วก็มีการรอบรู้ทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็จะเดาทางได้ถูกเสมอๆ เป็นคนรู้เร็วรู้จริงรู้ไวนะคะ คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไวทุกสิ่งทุกอย่างเลย ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยได้สามเหรียญก็หมายถึงการใช้ความละมุนละม่อม ใช้การจินตนาการก็ได้นะคะ ใช้การเขียน การคิดอะ การกลั่นกรอง การทำอะไรมากกว่าสองคนนะคะ ร่วมไม้ร่วมมือวิจิตรบรรจงในการใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยการ ละเมียดละไมอ่ะทำไปด้วยอารมณ์สุนทรีทำไปด้วยใจเย็นๆทำไปด้วยความหนักแน่นทำไปด้วยความมั่นคงไปในทิศทางเดียวกันต่อไปนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดได้ห้าถ้วยมา มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณต้องละทิ้งมันไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดที่มันผ่านไปแล้วว่าอย่าเอากลับขึ้นมา เราจะต้องละทิ้งจากมันไป อย่าไปยึดติดกับมันนะคะคำพูดมันใช้แล้วมันไม่ได้ผลแล้วอะเพราะมันไม่สามารถที่จะมาสร้างความน่าเชื่อถือได้อีกนะคะใช้คำพูดไม่ได้ผลแล้วใช้อะไรอะล่ะมันเสียหายไปแล้วเราจะไม่ต้องกลับมาใช้แล้วให้ใช้สิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆก็คือได้หกไม้เท้ามาชัยชนะต่างๆที่เป็นกิจการงานต่างๆที่เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จอ่ะอันนั้นให้เอาออกมาพูดที่มันขึ้นมาใหม่ๆใหม่ๆแล้วมันมีผลจริงๆเนี่ยเอาขึ้นมาเลยมันจะพัฒนาขึ้นไปแล้วคุณจะได้เติบโตทางด้านตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเราได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะเช่นกันอนาคตอันใกล้ก็หมายถึงว่าชัยชนะเนี่ยมันจะบังเกิดกับคุณการสวนเสเฮฮาหรือการได้เฉลิมฉลองการเป็นผู้ชนะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งอดีตที่ส่งผลมาและปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่สิ่งนี้ค่ะจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้โดยการที่จะไม่ใช้ของเก่านะไม่ใช้ของเก่าก็หมายถึงว่าจบไปแล้วให้มันจบไปไม่ต้องรื้อฟื้นกลับขึ้นมาพักผ่อนแล้วไปเริ่มต้นทำสิ่งที่ใหม่ๆที่มันเจริญรุ่งเรืองและมันเจริญเติบโตเพราะมันจะทำประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์นะคะต่อไปนะคะบทสรุปเนี่ยได้สามไม้เท้าตัวสามไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงการเมื่อเราพัฒนาจนถึงขีดที่จำกัดแล้วให้นั่งมองให้นั่งมองให้นั่งดูให้นั่งวิเคราะห์ว่าอะไรมันจะเป็นยังไงต่อไปตัวเนี้ยเราต้องบอกเลยนะมันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์กับคุณนะคะมันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่ว่าเฮ้ยทำแค่นี้เหรอมันมันสามารถจะทำไปได้ใช่ค่ะคุณรอผลมันแล้วคุณจะได้ผลที่ดีนะคะถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยก็เถอะค่ะแต่มันจะประสบความสำเร็จนะคะทุกตัวที่คุณได้เอามาสร้างเอามาทำเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่มันแตกเจริญเติบโตขึ้นมานะคะนั้นการรอคอยครั้งเนี้ยมันอาจจะดูดูว่านานนิดนึงแต่ว่าคุณต้องวางแผนมันให้ดีคุยค่ะพูดเข้าแต่ไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดแล้วพอเราทำได้สำเร็จนะคะเราก็พักสักแป๊บหนึ่งพักสักแป๊บเนี่ยหมายถึงว่าดูจุดบกพร่องดูต่างๆนานาว่าเฮ้ยมันจะก้าวต่อไปแล้วก้าวไปแบบไหน ถ้าจะก้าวไปต้องเอาสิ่งที่มันเจริญเติบโตเท่านั้นเอามาคุย เอามาพูด เอามาเจรจา เอามากล่าวให้มันเกิดมองแล้วเห็นภาพอะว่าอ๋อมันโตจริงเฮ้ยมันไม่ได้เฟกมันใช่มันถูกอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าทำแบบใช้อารมณ์ปุบปับปุบปับไม่ได้เพราะเขาให้มาแล้วว่าเป็นสามเหรียญคุณคิดได้นะชาวราศีมิถุนบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะสื่อสารทั้งหมดให้คุณได้รับรู้ได้เลยว่าอ๋อคุณต้องไปทำอย่างนั้นคุณไม่คือมิถุนเนี่ยก็เยอะนะแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่สามารถจะเปิดได้ทั้งหมดหรอกนะคะในไพ่เนี่ยคุณเห็นแสงแล้วคุณก็ไปจัดการเอาเอง keyword เขาบอกไว้แล้วไงคะว่ามันจะเหนื่อยหน่อยมันจะยากหน่อยและให้เอาที่เจริญเติบโตมาแล้วนะเอาออกมาเท่านั้นเองนะคะมันจะนานหน่อยแต่มันจะสำเร็จนะคะคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐโลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ